เลือก เนย์มาร์ครับผม ทั้งรวยครับผมสไตล์ซัมบ้าครับผมปาร์ตี้สังสรรค์ครับชอบครับชอบครับ
ก็ทุกทีมก็ประมาณอกครับแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่
โอ้ ปกติผมโดนแต่ข่มขวัญปกติผมโดนแต่ข่มขวัญครับ
กัปตันซึบาสะครับ จะได้เตะบอลเก่งๆครับ
เลือกเดอะแฟลชครับ วิ่งเร็วดีครับพี่
เลือกฟานไดครับเป็นเหมือนพี่ชายดีกว่าจะได้แบบสอนผมทำทุกอย่างให้มันดีในสนาม
เลือกโรนัลโดครับเพราะยิงบอลเก่งแล้วก็จะได้สอนผมยิงประตูได้ครับ
เนย์มาร์ครับผม ทั้งรวยครับผมสไตล์ซัมบ้าครับผมปาร์ตี้สังสรรค์ครับชอบครับชอบครับ
เนย์มาร์ครับ entertain นี่ครับ ใช้ชีวิตสนุกสนาน
เมสซี่ครับ
พี่นิวครับนิติพันธ์ครับเท่ดีครับ
แดนนี่ครับแดนนี่พานุพงศ์ครับ กวนดีครับ
พี่บาสชนินครับอยู่กับแกมาก็อยากได้ วิชาแก
น่าจะเป็นแบบพวกนักเตะแข้งสายฟ้าอะไรพวกนี้ครับผมการ์ตูนมีพลังแบบลูกยิงอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันสุดยอดมันสุดยอดมากครับผม
กัปตันซึบาสะครับ จะได้เตะบอลเก่งๆครับ
เลือกกัปตันอเมริกาครับอึดดีครับ
ครับเลือกเดอะแฟลชครับ วิ่งเร็วดีครับพี่
สไปเดอร์แมนครับ มันมีแบบเนี่ย นี้ได้ครับผม
ด็อกเตอร์สเตรนจ์ครับ กลับไปแก้ไขอดีตได้หรืออนาคต
ซูเปอร์แมนครับแข็งแรง ไว้แบบชนคู่แข่ง
อยากเลือกสติชครับ เอาความแข็งแรงและความบ้าคลั่ง
ก็ทุกทีมก็ประมาณอกครับแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่
ไม่พูดเยอะครับรู้ๆกันอยู่ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันในสนามครับ
มาดิเข้ามา
ก็มาดีครับ
โอ้ ปกติผมโดนแต่ข่มขวัญปกติผมโดนแต่ข่มขวัญครับ
โดนพ่อแม่ดุ
ครอบครัวพ่อแม่
กลัวแฟนดุครับ
กลัวพ่อแม่ครับ กลัวพ่อแม่ครับ
โดนพ่อแม่ดุ
แม่ดุครับ แม่โหดที่สุดแม่โหดที่สุดในบ้านนะครับ
ชอบเธอนะ
เป็นห่วงทุกคนนะครับ
คิดถึงนะจ๊ะคิดถึงนะจ๊ะ
ปล่อยความรักครับ
คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっと。